นี่ครับมาเบิ่งผลงานเสียนจากฝั่งพระนครครับผม ได้ปลาอย่างเนี้ยโอ้มีแต่ใส่งามๆครับผมได้ปลายี่สกสามตัวครับ นี่ครับผม กับทีมงาน <laughs> จากเซียนเดินทางมาไกลครับเซียนทีมงานนี่ งูเห่าครับผมไปไปไป ที่อื่นไป ต่างคนต่างไป ไปแล้วครับงูเห่าตัวเล็ก ครับผมบรรยากาศมื้อนี้ครับผม มากับทีมงานเซียนจากฝั่งพระนครครับพี่น้องคุณเซียนจากฝั่งพระนคร เดินทางมาไกลคุณคนหนึ่งครับ กับบรรยากาศ ดีครับมื้อนี้บรรยากาศดี ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเมื่อคืนฝนตกครับ อันนี้เพิ่นตกเอ่ออหย่างล่ะนาดินบ่เขาเอื้อนครับผมผมก็บ่ฮู้จักนี่ครับ คุณนะ จัดเต็มมื้อนี้ครับ <laughs> สี่คันห้าคันหกคัน <laughs> เดี๋ยวมาล้อรุ่นกันครับ ว่าทีมงานสีได้ปลาหลายบ่มื้อนี้ พูนเสียนหนึ่งยืนตีปลาช่อนอยู่พุ่นครับถ่ายบ่พุ่น เดี๋ยวผมไปเตรียมอุปกรณ์ผมก่อนตื่นสายมื้อนี้ สวัสดีครับผมมื้อนี้พบกับผมนักตกปลาพาแซ่บครับ มื้อนี้ออกมาตกปลาครับผมหลังจากห่างหายกันไปหลายเดือน ตกปลานิลครับผมอากาศดีมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม เอามาลุ้นมาชมน้ำกันเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็มากับคู่หูคือเก่าครับพี่น้องนี่นั่งกอจออยู่นี่ล่ะ พก นี่ครับ เจ้าเก่าเจ้าประจำ ผมก็จะใส่เป็นเงี้ยกุ้งคือเก่าครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ มาลุ้นปลาตัวแรกกันเลยครับ เจอแล้วครับปลาตัวแรกครับผมนี่ ครับ ใส่ทอดอยู่ครับพอได้พอได้ตัวนี้ นี่ ดินอย่างบุเว้ย ครับผม แต้มแรกมาแล้ว มาตามกันต่อครับผม เหยื่อเป็นเหยื่อกุ้งคือเก่าครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวมาลุ้นต่อครับ ลงไปกินเลยครับนี่ ตัวนี้กินเร็วแห้งครับ ตกเงียตกปอกกินเลย ผมนี่ใส่ทอดใส่ทอดครับ นู่น คู่หูก็ลงไปกวนแต่เช้าครับท่านผู้ชมนู่นอยู่กลางบ่อนู่น นู่น บรรยากาศรอบๆครับ <laughs> นู่นส่วนคู่หูผม บรรยากาศอากาศวันนี้ก็ถือว่าโอเคครับผมนะ แดดก็เริ่มออก ก็แต่ว่าอากาศก็โอเคอยู่ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนครับผม คู่หูก็ไปก่อกวนอยู่นู่น ไล่มันไปเมื่อกี้นี่มันลงไล่ปลาหนีหมด ตามกันต่อครับ แล้ว หนึ่งตัว ครับ จะใส่ ใส่บ่ใหญ่ครับผม แต่เอาครับผมนี่ ไปไว้ทอดครับ เฮียใส่ได้ต่ออีกครับ ต่อเลย โอ้ <laughs> หมอสีตัวน้อยครับพี่น้อง ปล่อยครับผม น้อยโพดน้อยโพด ปล่อยครับผม ไป เฮียยังใส่ได้ต่ออีกเลยครับผม ใส่ต่อตกต่ออีก เดี๋ยวรุ่นต่อครับผม วัดวืดเสยครับ รุ่นต่อครับผม เอาลงไปกินเลยครับผมนี่ โอ้ย เนาะครับนี่ ใส่ทอดครับใส่ทอดเก็บ แต่บ่ใหญ่ปานใด พอได้ทอดอยู่ครับแต่ว่าโตบ่ค่อยใหญ่ เนี่ยครับผม เห็นบ่ครับ ต่อครับโอ้โหมองเห็นทุ่นบ่ครับนะครับ โอ้โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเบิ่งครับโตปลา <laughs> หมอสีโตบ่ใหญ่ครับผม อืมอืม อืม อืมตึงมือครับ โอ้ขาด โอ้โอ้ใหญ่ <laughs> ขาดเลย ไป งูเห่าเนี่ยโอ้ยเนาะ งูเห่าครับผมไปไปไป ที่อื่นไป ต่างคนต่างไป ไปแล้วครับงูเห่าตัวเล็ก ครับผมเป็นงูเห่านะครับเบิร์ดมาอะไรมันมา มาเบิ้งฮะผลงานนักตกปลาพวกนี้ครับผมเอายกขึ้นมาเบิ้งดู นี่ครับกับประมาณโลกว่าสองโลกับมีตัวน้อยๆมีตัวใหญ่อยู่ตัวสองตัวครับมือนี้ นี่แหละครับประมาณนี้ครับผมใส่ทอด เดี๋ยวผมนี่พาเขาไปเบิงกลุ่มเสียนเสียนเพิ่นได้ป่าบ่ครับมัน เพิ่นครับเสียนเพิ่นนั่งอยู่พูนท้ายบ่เดี๋ยวผมสิย่างไปเบิง ครับบรรยากาศแดดก็เริ่มออกแล้วครับ น่าสิเที่ยงแล้วมั้งตอนนี้ ครับผม แดดออกโอ้รถผมก็จอดอยู่ เซียนเพิ่นอยู่ท้ายบ่อเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าเซียนเขาได้บ่ ครับเซียนยืนอยู่พุ่นเดี๋ยวเขาไปลุ้นกันครับผม กับคู่หูผมก็มาเฝ้าเขาอยู่พุ่นเห็นบอกเพิ่นแบบแบบ นี่ครับมาเบิ่งผลงานเซียนจากฝั่งพระนครครับผม ได้ปลาอย่างเนี้ยโอ้มีแต่ใส่งามๆครับผมแต่ปลายี่สกสามตัวครับ นี่ครับผม กับทีมงาน <laughs> จากเซียนเดินทางมาไกลครับเซียนทีมงานนี่
จากพระนครเลย
มาจากพระนครครับผม ทั้งตีปลาคอกับพองบัดนี้ แดดเริ่มออกครับพี่น้อง ได้อย่างเงี้ยอย่างครับนี่เนี่ย เนี่ยประแดกกับมาครับ
ก็บอกให้เขากดไลค์ซับสไครต์
คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม ก็ไดีมีคลิปตกปลาดนๆเทือช่วงนี้งานยุ่งหลาย โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบคลิปไปเพียงแค่นี้